สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตเส้นทางเลี่ยงนะคะ งานก่อสร้างสะพานค่ะ เมื่อเราขับรถไปที่เราจะไปฝั่งฉะเชิงเทรานะคะ เลยจากโรงงานโตโยต้ามาหน่อยนะคะได้บอกเส้นทางให้เราเลี่ยงนะคะ เลี่ยงงานก่อสร้างค่ะ ค่ะ ป้ายนี้เลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นเป็นระยะนะคะ เลี่ยงงานก่อสร้างนะคะ ไม่มั่นใจว่าไปเส้นทางปกติได้หรือไม่นะคะ แต่มีป้ายแนะนำให้เราเลี่ยงนะคะ ก็เราก็เลี้ยวขวาเลยนะคะ ค่ะ จุดนี้ค่ะ เมื่อเราเลี้ยวมาซอยนี้นะคะ ก็จะมีป้ายที่บอกว่าถ้าเราไปเส้นสระแก้วก็ประมาณ 120 กว่ากิโลนะคะ โคราช 245 กิโลค่ะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเส้นขนานเส้นที่เราเดินทางโดยปกตินะคะสำหรับฝั่งอีสานนะคะที่จะใช้เส้นนี้ค่ะ ถ้าถามว่าสภาพเส้นทางเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รถก็ค่อนข้างหนาแน่นค่ะ แต่สภาพถนนโอเคในช่วงต้นๆนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีเส้นทางที่เราสามารถกลับไปเส้นหลักเส้นเดิมที่เราปกติเราเดินทางนะคะ เพราะหากเราขับเรื่อยๆจนกระทั่งไปบรรจบนะคะ ซึ่งเป็นทางเขาเรียกว่าอะไรในแผนที่มันจะเป็นเหมือนคู่ขนานกันนะคะ มันจะมีช่วงฝั่งนี้ก็มีงานก่อสร้างเช่นกันค่ะ ซึ่งก็ระยะยาวพอสมควรนะคะ ก็เดี๋ยวนำภาพมาฝากคลิปหน้านะคะ ก็จะมีทั้งแบบว่าถมดินอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราใช้เส้นทางนี้ที่แบบยาวไปเรื่อยๆนะคะแนะนำให้ศึกษาเส้นทางเพิ่มเติมนะคะ ว่าเราจะมีช่องทางไปเส้นทางหลักหรือการปิดกั้นงานก่อสร้างนั้นระยะยาวแค่ไหนนะคะ เราสามารถกลับไปเส้นทางหลักได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าถ้าเราขับเส้นทางนี้ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนคิดว่าค่อนข้างจะอันตรายค่ะ จุดที่เป็นอันตรายนะคะ หมายถึงจุดที่ยังมีการปรับปรุงและก่อสร้างถนนอยู่นะคะ ซึ่งยังไม่เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ สำหรับเทศกาลนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ